4D Burger 4P Gamer โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Infection นะครับผมใน แบบฉบับของ RPG Maker นั่นเองนะครับ เราก็จะมาลองเล่นกันดู ผมก็ไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มานานเหมือนกันนะครับ ก็จะมาลองกันเลยดีกว่า โอเค รู้สึกจะถ้าเป็นชื่อของภาษาไทยนะครับ ก็แปลว่าการติดเชื้อนั่นเอง แสดงว่าเราก็ต้องมาดูกันว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องราวของ ตัวละครที่เรารับบทเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนจะเราจะรับบทเป็น ผู้ชายคนที่ยืนอยู่นะครับ แล้วส่วนผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นภรรยาเราหรือไม่ก็เป็นแฟนเรานะฮะ โอเค รู้สึกว่าฉันรักเธอ แล้วก็ มันเหมือนจะ รู้สึกว่าสองคนนี้เขาจะรักกันมากนะครับ แต่รู้สึกว่า ทางด้านของพระเอกเราเองนี่ก็ เหมือนจะมี การต่อสู้อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยต้องไป นิวยอร์กนะครับ โอ้โห เกิดเรื่องที่นิวยอร์กเลย เกิดการติดเชื้อที่นิวยอร์กอย่างกระทันหัน อะไรประมาณนี้ โอเค โอ้โห จอห์น อะไรเนี่ย จอห์นเฮล walk up อ๋อ ลุกขึ้นเหรอ โอ้โห เกมน่าสนใจเว้ย โอ้โห ดูย้อนกลับมาเป็นสีแบบนี้เลย คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย จอห์นนา จอห์นอเนล จอห์นเฮนเนล จอห์นอะ จอห์นอแนนเหรอ โอ้โห ส่วนนี้ชื่ออะไรเนี่ย มิกซี เอ้ย มิเชลเหรอ อ๋อ มิเชล กับจอห์นอแนลแม่งคุยกัน โอเค รู้สึกเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ค่อยๆอ่านกันไปก็แล้วกันนะฮะ โอเค รู้สึกว่าเหมือนจะ พูดว่ากำลังเกิดสงครามอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีโรคระบาดแล้วเกิดการติดเชื้ออะไรเงี้ย เราจะนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ ต้องรีบจัดการกันหน่อย Band six man โอเค ตรงนี้แล้วก็อาจจะแบบกดๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมมันยังอ่านไม่ค่อยเก่ง ไม่ใช่อ่านไม่ค่อยเก่งไง แต่ว่ากำลังพยายามฝึกอยู่ แต่ว่ามันบางทีประโยคนึงก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราสำรวจก่อนเลยนะครับ ภาพทำไมมันเป็นสีอย่างนี้ฮะ รู้สึกว่ามีโต๊ะนะครับ ได้ อะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อ เป็นอาหารนะครับ นี่เป็นตู้เก็บของ โอเค ได้ทุกอย่างเลย โอเค เราจะมาดูที่ ตัวเราที่ต้องใส่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่พอใส่ได้บ้าง มี White Point King Hot Stick อ่ะ โอเค นี่อ่ะ นี่ โอเค ต่อมาก็ใส่ให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นี่น่าจะมีนี่เลย นี่ใส่ไปน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค เราก็สามารถเซฟเกมได้ด้วยนะครับ ลองเซฟกันก่อนเลย โอเค จะได้ไม่ต้องมาเล่นใหม่ นะครับ โอเค เราต้องหนีออกไปจากที่นี่ จะหนีออกไปได้หรือเปล่า ทำไมเหมือนหนีออกไปไม่ได้วะ What dot you go คืออะไร ต้องทำไง เดี๋ยว นี่คือเราออกจากห้องไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ลองเอาอะไรไปไขดูดิ เอ๊ มี small bag อันนี้น่าจะเป็นพวก อ๋อ med kit ก็คือเพิ่มเลือดนะครับ ส่วน sand can นี่น่าจะเพิ่มเลือดเหมือนกัน หรือไม่แน่ก็เพิ่มอะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้ทำไมเราออกไปไหนไม่ได้ Want to need go here หรือเรายังใส่อะไรไม่ครบหรือเปล่า เราต้องใส่อันนี้หรือเปล่า ดูดิ โอเค รู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้ งงเลย เดี๋ยวหนึ่งลองใหม่อีกทีนะครับ โอเค รู้สึกจะใส่ได้แล้ว ยังไปไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวหนึ่ง ด่วน ครบหรือยัง โอเค ในแบ็กกระเป๋าเราก็คีมีแค่ small basic kit มี can base นี่ก็ใส่ไม่ได้ อ๋อ หรือว่าต้องใส่ของให้อีกผู้หญิงคนหนึ่งเหรอ น่าจะใส่ครบ เย่ ใส่ไป ของเธอไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ตัวเพิ่ม HP นะฮะ เราลองออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยากอยู่ ในนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยทำไมเสียงมันดูน่ากลัวจังวะ <laughs> เสียง เราจะออกไปข้างนอกยังไง What I don't need to go here ทำไมวะทำไมไม่ออกไปข้างนอกอะ Character Save Game เอ๊ะทำไมเราออกไปข้างนอกไม่ได้ครับงงมากเลย ผมต้องใช้อะไรหรือเปล่า Small Kit Small Sam Sam Survivor ก็ไม่ได้นี่หว่า ทำไมเราออกไปไหนไม่ได้เลยกำ อ๋อนี่ครับทางนี้ โห เดินออกมาแล้วปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเราลองไปลงไปเราลองสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะครับ โอเคผมก็ว่าอยู่ทำไมออกไม่ได้ที่แท้มันมีอีกด้านหนึ่ง พอแถวนี้ไปไม่ได้เลยนะครับรู้สึกจะต้องตรงไปอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย ฟึบ ลงมาจากด้านล่างนะครับมีประตูอยู่ ประตูเปิดไม่ได้เวรกรรมเอาเฮ้ย เจออะไรเนี่ยมิเชลเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะครับ ไม่แน่ใจถ้าเป็นหลักฐานที่พอใช้ได้ อ๋อดูจากท้องฟ้านะครับ อ๋อพระอาทิตย์กำลังขึ้น วิวค่อนข้างสวยเลย ค่อนข้างหน้าตาดีนะฮะ เหมือนจะบอกว่าเมืองนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์แบบนี้มานานหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ได้ไหม ไม่แน่ใจ จอห์นแฮนเนล แถวนี้นี่เหมือนจะล็อกอะไรไว้หลายๆอย่างเลยครับ รู้สึกว่าเราที่เราลงไปได้คือเราลงไปได้แต่พวกบันไดอะไรเงี้ยนะฮะ พอตรงอุ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโหมีไฟติดด้วยคนไฟลุก เราคงต้องสู้กับมัน เฮ้ยซอมบี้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  มาเลยมาเลยโอ้โหบวกกันแล้วครับตอนนี้โอ้มีซอมบี้2ตัวนะฮะเรามีพลังโจมตีอยู่ ซึ่งเราจะฆ่าตัวไหนดี โห สู้ได้ปะวะ เดี๋ยว โอ้โห โจมตีอ่ะเนี่ย โจมตีได้เถื่อนมากโอ้โห โหดมาก คราวนี้ก่อน Survivor ไม่มีของ นี่อ่ะโอ้โห เฮ้ยยังไม่ตายอ่ะโอ้โห โดนเยอะมากอ่ะ ดีอ่ะโอ้โห เอามีดฟันแล้วยังไม่ตายอีกเช็ดเด้ อะไรวะเนี่ยโอ้ยโหดโหดโหด เราต้องฆ่าตัวไหนตัวหนึ่ง โดยการใช้อะไร แบบไฟ โอ้โหชิบหายละโอ้โหโดนเยอะมาก ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องจัดการด้วยการนี่เลย นี่โอ้โห ซอมบี้แล้วแบบหนามากเลยนะ การต่อสู้ครั้งนี้ โอ้โห เป็นไงเป็นไง โอ้โห ฆ่าไม่ตายด้วย เชดเด้ ฆ่าตายแล้วเว้ย ดีอะดีอะเออหือ โดนไปอีกทีนึงนี่ ตายป่ะตายป่ะตายป่ะ ตายป่ะ ไม่ตายไปเฮ้ย โดนไปดิโดนไปอีกทีนึงนี่ ไม่ตายอีกอ่ะ สุดจริงๆดีอะ ดีอะดีอะ ดีอะ โอ้โห พลังงานเร็วๆหน่อยพลังงานโจมตีเออ ใครได้ก่อนก็มาเลยดี ต้องดูที่ค่านะครับว่าเราจะสู้มันได้แค่ไหน โอ้โห เล่นเอาซะเลือดเหลือน้อยเลย โอเค รู้สึกว่าเรา คงต้องใช้อาวุธที่เยอะกว่านี้นะฮะ แบ็คของเรามี medkit อันหนึ่งนะครับ สามารถเพิ่มได้อยู่ แล้วก็ โบนส์วอแตกอ๋ออันนี้เพิ่มเลือดได้ แคนแฮมนี่ก็น่าจะเป็นน้ำนะครับ เอ๊ะ แถวนี้ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันมีลิฟต์ด้วยนะครับแต่รู้สึกว่าจะเปิดไม่ได้ โอเครู้สึกว่าเราจะออกมาจากข้างนอกแล้วนะครับ เดินมาแถวนี้ก็มีพวกซีดีบอมเนี่ยเต็มเลย นะฮะ เราก็ต้องเดินหลบหนีหน่อย พยายามหลบหลีกนิดนึง โอ้โหพ้นได้ไงวะเนี่ยรอดพ้นมา เดี๋ยว ชิบหายไม่ได้เดินไปทางนี้อ่ะ ไอเดี๋ยวเพิ่งโอ้โห เกือบแล้ว พี่เสียแล้วหนู โอ้โหเดินออกมานี่ซอมบี้ติดเชื้อเต็มเลย ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ จะถอยรถออกไงเนี่ย เยอะเหลือเกิน เดี๋ยว รถก็ถอยออกไม่ได้ ซอมบี้ก็ไม่ยอมไปอีก เย้เดอเฮ้ยเดี๋ยว แล้วต้องไปทางไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขอหากันนะครับ โอเคครับ ทางนี้เราก็พอไปได้นะฮะ ก็ รู้สึกจะเจอร้านที่ขาย พวกอาวุธอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห อะไรเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้เหมือนรู้เหมือนจะรู้เหมือนจะเซียน โอ้โหเจออีกแล้ว ฆ่าโจมตีอะไรขึ้นก่อนโอเคงั้นฆ่าก่อนเลยฆ่าก่อนเลย นี่ไง พลังงานเร็ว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 รีบขึ้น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  เร็ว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 เออนั่นแหละตอนนี้ใช้กันละดี ดี damage ต้องมาก่อน damage ต้องมาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เราต้องใช้ ดี ใช้ไม่ทันอีก โดนตีก่อน ดี โอ้โหโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ ใช้ได้อยู่ เร็ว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 พลังงานรีบขึ้นหน่อยครับรีบขึ้นหน่อยเรียบร้อยดีฟันหก ดีโอ้โหโอ้โห โดนกัดอีกหนักเลย เราไม่มีอะไรที่แบบบ่งบอกเลยว่าจะแบบ จะเซียนตัดเซียนอะไรเงี้ย ดี โอ้โหไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะ อย่างนี้คงก็จะมีทางเดียวแล้ว ดี มา Survivor โอเค รู้สึกจะได้ค่าพลังงานมาแล้วครับเดี๋ยวเรามา save กันหน่อยดีกว่า ตัวละครมิเชลตายแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายกับผมพอสมควร ผมก็จะฟื้นเธอหน่อยนะฮะ มีอะไรที่พอจะฟื้นมิเชลได้ไหมเนี่ย What the hell ฟื้นมิเชลไม่ได้เลยเหรอ กรรม เอ๊ะ ทำไงดีวะเราฟื้นมิเชลไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวซอมบี้อีก เดี๋ยวหลบ ไปแล้วไปแล้ว ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า หลุดพ้นแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่หลุดพ้นอีกทางตัน เดินกันแบบ โอลหมานจานเด็ดเลยทีเดียว โอ้โห เราไปถนนนี้แน่นอนซอมบี้ก็เยอะเยอะ ต้องไปที่ไหนก่อนนะ ตรงนี้ปะ ไปแถวเนี้ยแหละ แถวนี้นี่น่าจะมีที่บอกเราอยู่ น่าจะพอไปได้ เดี๋ยวเลยโอ้โหมันล้อมหน้าล้อมหลัง ล้อมหน้าล้อมหลังโอ้โหโดนแล้ว แล้วดูซอมบี้แต่ละตัว พลังงานเราเต็มแล้วครับตอนนี้ฟันไปแล้วครับฟันไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยทำไงทีนี้ รอพลังงานเต็มรอพลังงานเต็มโอ้โหโดนฟันเด็ก โอ้โห กิน work แล้วกิน work แล้วไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วหนูชั่วโมงนี้ นี่เผาเลย เผาเลยเผาเลยเป็นไงล่ะ โอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู หายละ อ้าวเฮ้ย game over โดนฆ่า โดนซอมบี้ลุมแดก โอเคเรา connect ต่อเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้จากที่ผมดูแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยจะคือห้ามตายนั่นเองแต่เรามีหน้าที่ที่มาทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งมันไม่ได้บอกเรานะครับว่าเราควรจะทำอะไรก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะจงด้วยว่าเราควรจะทำอะไรหน้าหรือหลังนะครับซึ่งรู้สึกว่าหน้าที่ของเราก็คือเหมือนจะต้องหาอะไรบางอย่างนะครับใช้เหมือนกับใช้พลังงานมาทดแทนนะครับตัวเรานั่นเอง โอเค เมื่อกี้ผมลอง ใช้ทดสอบอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็รู้ว่า ปาไฟไปเนี่ย มันลด12นะฮะคือตอนนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยชินนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าดูแล้วขัดตาหน่อยนึง ส่วน Survivor นี่ก็คือการใช้พลังอะไรเงี้ยนะครับแต่เราไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วก็แค่ฟันปกติทั่วไป โอ้โห โดนโจมตีเยอะเหมือนกันครับคือถ้าเลือดเราเหลือศูนย์ก็คือเราแพ้เลยนะครับนั่นเอง ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองดู โอเคอ๋อรู้แล้วมันแพ้มีดเหรอแต่ว่าเราจะตายก่อนนะดิ เวรกรรมแล้วไง นี่ ตายตาย โอ้อย่างนี้นี่เองต้องใช้มีดสู้กับมันเลยเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว แล้วผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห โดนอีกรอบนึงคือตายปะวะ เราเนี่ยแหละจะตายก่อนมันเห็นแล้วไง เดี๋ยว ไม่ตายเราตายเลยเรียบร้อย ตายไปแล้ว2 รอบครับผม โอเคผมรู้ชั้นเชิงละ แป๊บนึง โอเคฮะ จะลองดูอีกรอบนะครับรอบนี้ก็ จะลอง ไอ้นี่ดู ผมจะลองใส่อันนี้นะครับแล้วก็ ลอง เลือกที่อันอื่นดูนะครับ ก็คือจะลองเพิ่มเลือดดูเพิ่มเลือดให้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองสู้กับมันดูนะครับแต่ว่าไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าก็ต้องลองกันดู โอ้โหโดนอีกแล้ว โอเคครับ ก็คือเราชาร์จพลังเราได้เลือด64ก็คือเราสามารถ survivor มันได้เลยนี่ครับฟันแบบนี้มันจะลดลงเยอะโอเค get ละ ผมก็มัวแต่ใช้อันแรกตั้งนานนะครับอันแรกโจมตีน้อยแล้วก็ค่าพลังของ Attack มันจะไอ้นี่ด้วย โอเค ตอนนี้เลือดเราเหลือแค่นิดเดียวแต่เลือดมันก็เหลือเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม เราคงจะต้องใช้อันนี้ที่ แต่มันก็ยังไม่ตายเลยครับแม่งตายยากสัตว์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเกมแนวนี้นี่ต้องรอพลังหลอดพลังอีกโอ้โหสุดยอด ดีตายละเท่ากับเมื่อกี้ตี12 12โอ้โหตี73เลยเหรอพลังงาน what the hell เดี๋ยว ดี ดี เร็วๆชาร์จพลังชาร์จพลังชาร์จพลังเร็วๆหน่อยเร็วๆมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วแล้ว ต้องดูนะครับว่าตัวนี้ตัวไหนแพ้อะไรบ้างตัวนี้โจมตี11โอเคโอเค ดีใช้ไปดีโอเค เรียบร้อย Survivor Content ได้ SP ได้ backup ได้อะไรไหมไม่ได้ กำแล้วไง เขาต้องไปที่ไหนเนี่ย โอ้นี่ไง แถวนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างด้วย ได้อะไรมา โอเค รู้สึกแถวนี้จะเป็นที่พักได้นะครับ เราโห เราเหมือนจะเจอพวกประตูอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ก็เป็นลองเช็คดู โอเคได้ออยนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่า Survivor มาจะได้อะไรสักอย่าง โอเคได้แพนนะครับ โอเค shotgun เนาะกระสุน shotgun เหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่าง แต่เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ โอ้จะไปยังไงต่อแล้วเนี่ย ลำบากกระจงมุงเบย เดี๋ยว save ไว้ก่อน ผมจะ save แยกที่ไว้นะครับจะได้ไม่งงกัน โอเค รู้สึกว่า อ้าวเฮ้ยเวน อ้าวกำ เจอแมน2ตัวนะครับซอมบี้นั่นเองพวกติดเชื้อนะฮะเจอ2ตัวแล้วเราก็ต้องสู้กับมัน โอ้โหผมว่าผมตายอยู่แล้วชัวร์เลยเพราะว่าเลือดเหลือน้อยมากนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเพิ่งสู้กับมันมาหมาดๆด้วย เรายังไม่รู้ว่า skill การโจมตีของมันเป็นยังไงนะฮะผมว่าผมตายแน่นอนโดนแดกเลย นะฮะโอเค เออหือ อ้าว เดท โอเคเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหยุดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปฝึก skill ก่อนสักครู่